อีเมลเฮา เบอร์โทรศัพท์เบอร์หยัง
ครับ
098
รอสักครู่
อยากเป็นยูทูบเบอร์ว่าซั่นว่า
98
ความฝันของแต่ละคนนะครับ
640
พี่เขาขายลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านลุงพลนะฮะ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะ ผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ ก็พยายามถ่ายอยู่ <laughs> นะฮะ ทุกคนก็มีความฝันนะครับ
รหัสหยังบัดนี้ ข้อยคร้านสร้างรหัสให้เจ้าเดียว
รหัสก็เอาอันนี้ได้ปะ อันเฮาเฮ็ดอยู่ได้นี่ 112 112515
พี่มาขายอยู่นี่ได้เฮิงแล้วบ่ โดนแล้วบ่ พี่ลอตเตอรี่ มาขายอยู่นี่เฮิงแล้วบ่
สัมภาษณ์ไปเลย สัมภาษณ์ไปก่อน
สัมภาษณ์เนี่ย มาขายอยู่นี่เฮิงแล้วบ่
อย่าถ่ายหน้าข่อยท้อข่อยนอน
อ๋อ
โดนแล้ว
เออ โดนแล้วบ่
คนยังเห็นข่อยเต็มบ้านอยู่
เออ เขาจะว่าอยู่ เจ้าอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะ ไผเข้าออก ไผออกก็เห็นแต่เพิ่น เห็นแต่เจ้าแหละ
โดนแล้ว โดนแล้ว
เออ
เป็นอย่างนี้
เออ มันใช้เวลาตอน เดี๋ยวให้ข่อยไปเขียนอีเมลมาให้ มื้ออื่นเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยเขียนอีเมลมาให้เรียบร้อยเลย
ลิ้นโตเฮ็ด
เจ้าพักอยู่ไส
ดงหลวง
ดงหลวง ในตัวอำเภอเลย
แม่น
เป็น คือมาจากจังหวัดเลย มาพักอยู่นี่ เช่าบ้านอยู่นี่ มาอยู่นี่ เออ นี่ก็เฮิงแล้วสนะ โดนแล้ว
ขายอยู่ดงหลวงมา 4 ปีแล้ว
อ๋อ มาขายอยู่ดงหลวง 4 ปีแล้ว ระหว่างเขย่าปั่นจักรยานขายกับอันนี้อะไรดีกว่ากัน
แล้วแต่สถานที่ ถ้าสถานที่ดีปั่นจักรยานก็โอเค
เออ ก็แล้วแต่หม่องเนาะ คือว่าน่ะ แล้วแต่ทำเล
แล้วแต่โลเคชั่น
เออ
ขยันขยันขายก็ได้ ขยันไปก็ได้ขาย
ยึดอาชีพนี้มาจักปีแล้วพี่
โอ้ แม่นแต่ปี 35 หั่นบ่
โอ้
แต่เริ่มใหม่พุ่นล่ะ
เออ
ฮะ
แต่ ฮะ สมัยแต่กี้แต่เอากรรไกรตัดครึ่ง
ครับ มีไฮ่มีนาจักท่งแล้วตอนนี้ ตั้งแต่ขายลอตเตอรี่มา
เจ๊งหมดแล้ว เมียเอาไปกินหมดแล้ว เมียหลายคน
โอ้ สั่งมา
บ่หวาดบ่ไหว
เลี้ยงบ่ไหว
ฮะ
ได้ขายสู่เขากินหมด
รู้จักแม่ใหญ่หนึ่งมาจาก เพิ่นอยู่เลยกัน แม่ใหญ่ลำพูน อยู่แถวบ้านผม เราก็ขายแบบ
บ้านอยู่ไสบ้าน
อยู่ปทุมฮะ เรามีเงินซื้อ 10 ล้อ 10 ล้อ เฮ็ดระบบขนส่งพร้อม ขยันขันแข็ง หลังบ้านก็เฮ็ดปลูกพริกปลูกหญ้า ยามแลงขายลอตเตอรี่ปั๊บขายผักพร้อม <laughs> ขายทุกอย่าง ก็ไปได้ดีของเพิ่นอยู่ คนขยันเนาะ
ลองไปถามเอฟซีมาแต่ไส ถามเอฟซีลุงพลเพิ่นมาแต่ไส
อ๋อ ให้ไปถามมันบ่
ครับ ครับ ถามเลย ลง
เออ
นี่เฮา เดี๋ยวคนเขาสิเบิ่งเองเนาะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมักตัวใดก็ได้
คนเบิกไป400คนหนึ่ง
ฮะ
เขาทำไมผ่านก่อนผ่าน4,000
ตอนนี้ FC ลุงพลก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ช่วงเย็นๆมาถ่ายรูปหน้าบ้านลุงพลนะครับ
สักหมื่นคนหรือแสนคน โฆษณาของ มันจะส่ง มันจะของมาเลยที่เขาเลย
แฟนคลับลุงพล ค่ะค่ะ
ครับ
มาจากหนองบัวลำพู
ออกมาจากหนองบัวลำพูเหรอครับ
ค่ะแฟนคลับของลุงพล
ครับ อ๋อ ครับ วันนี้ก็ได้มาถึงบ้านลุงพลแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถึงแล้ว ก็ไม่เห็นหน้าลุงพลหรอก ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาอยู่ที่ไหน
ครับ
ถ่ายรูปเป็นไอ้นั่นคู่เอา
ครับ
สายคู่เอา
ครับ
ป้าแตนกับลุงพล
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่มาจากแพร่ เอาทางไหนทางหน้าทาง
ไหนแหละป้าถอน
เดี๋ยวครึ้มฝน เดี๋ยวแดดออกครับ ฟ้าก็ร้องนิดหน่อย บรรยากาศลมเย็นสบายดีครับ หน้าบ้านลุงพล
ได้ยินเสียงป้าอะไรนะป้าถอนป้าอะไรมาขอถ่ายรูปด้วยนะ
ป้าถอน
ก็ได้ยินเขาเรียกอยู่เนี่ย ไปถ่ายรูปกับลูกชายหน่อย
สวัสดีครับ เชิญตรงกลางครับตรงกลางเลย
โอ้จะเห็นค่ะไหมนี่
เห็นเลย
ไปจับไปเลย
เอาเข้ามา บ้าน
นี่อะไรลูก
ป้าสอนให้สู้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละ
มีป้าถอนนะครับ ถ่ายรูปคู่กับ FC นะครับ
ตัวแทนป้าแตนลุงพลนี่แหละนี่
FC ลุงพล